โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ผิงจะมาสอนการใช้ teamviewer ยังไงนะคะ ให้แบบใช้ฟรีไปตลอดชีวิต เดี๋ยวอีกสักครู่มารับชมกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าเพื่อนๆติดปัญหาเหมือนกับผิงหนึ่งก็คือตอนนี้ teamviewer ตัวเองหมดอายุ สอง ก็คือเมื่อหมดอายุปุ๊บ เวลาคุณ teamviewer ไปเครื่องเพื่อน คุณใช้ได้แค่วิสองวิ <laughs> แล้วก็เด้งออก หรือใช้ไปได้แค่ห้านาที แล้วก็เด้งออก เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาอย่างแรก คุณต้อง uninstall โปรแกรม teamviewer ตัวเองออกเลย วิธีการ uninstall ง่ายๆนะคะ ผิงใช้ Windows สิบ นะ คุณคลิกขวาแล้วคุณก็เอ่อต้องบอกงี้ว่าคลิกขวาที่ปุ่ม Start แล้วก็ไปคลิกที่โปรแกรม and Feature เมื่อคลิกเข้าไปแล้วใช่ไหมคะคุณหาคำว่า teamviewer อ่า ของผิง teamviewer ตัวนี้นะ ผิงต้อง uninstall ออก เพราะมันหมดอายุแล้ว ก็กด uninstall ได้เลยค่ะ อ่า นี่เลยกด remove แล้วก็ uninstall นะคะ รอสักครู่หนึ่ง อ่า รอแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค อื่นๆแล้วกัน อ่ะ มันเด้งนะคะ อ่า แล้วก็กาออกนะคะ เมื่อ uninstall แล้วนะคะ ทำยังไงต่อยังไม่จบนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เอ่อ คลิกไปที่ปุ่มค้นหาที่มันเป็นแว่นค้นหาค่ะ ตรง search นะคะ แล้วก็คุณพิมพ์เข้าไปว่า regedit R E G E เห็นไหมคะ R E G E D I T regedit อย่างนี้นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ กด yes นะคะ จากนั้นคุณเข้าไปที่ตัวนี้เลยนะคะ ตัวแรก current user คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปแล้วหาคำว่า software เมื่อหาซอฟต์แวร์แล้วหาคำว่า teamviewer ดูซิมีไหม ถ้ามีให้ลบออกนะคะ มีไหมมีไหมของผิงหาก่อนนะคะ อ่า ถ้าดูแล้วไม่มี อันนี้ผิงดูแล้วไม่มี ไม่มีก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่มีก็โอเคละนะคะ จากหด หดเอาไว้ แล้วก็ไปเลือก local นี่เลย ตัวนี้นะคะ แล้วก็เลือกคำว่าซอฟต์แวร์เหมือนกัน แล้วก็หาคำว่า teamviewer นะคะ ดูซิว่ามีไหมนะคะ ถ้าไม่มีก็ทางสะดวกเราละนะคะ ดูซิ ผิงดูก่อนนะคะ ดูให้ให้แน่นอนก่อน ถ้ามีให้ลบออกนะคะ ถ้าไม่มีก็โอเคไง อ่าโอเค แสดงว่าของผิงไม่มีนะคะ ไม่มีก็โอเคละ ถ้าใครมีให้ลบออกเลยนะคะ ให้คลิกปุ๊บแล้วคลิกขวาแล้วกด delete ได้เลยนะ ถ้าใครมี เมื่อ delete ออกแล้ว ใช่ไหมคะ คุณก็กาออกได้เลยไม่มีปัญหาแล้ว จากนั้นเนี่ย ตอนเนี้ยเครื่องคุณเนี่ยเหลืออีก step เดียวก็คือคุณต้องเปลี่ยน Mac address นะคะ Mac address เนี่ย teamviewer เนี่ยมันจะฉลาด มันจะมันจะจำเครื่องเราไว้ เพราะฉะนั้นเราต้องไปเปลี่ยน วิธีการเปลี่ยนนะคะ ก็ง่ายมากๆนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยให้เพื่อนๆเข้าไปที่ปุ่ม start ปุ่มเดิมนี่แหละนะคะ แล้วก็ไปที่ Control Panel หรือคุณจะไปยังไปยังไงก็ได้นะคะ ให้หา Control Panel เครื่องตัวเองให้เจอ ถ้าคุณไม่ได้ใช้ Windows สิบ คุณเข้าทางไหนก็ได้ ทางอื่นก็ได้ เข้ายังไงก็ได้ให้ให้เข้าไปที่ Control Panel เหมือนกับผิงนั่นเองนะคะ จากนั้นคุณหาทางเข้าไปให้ได้เป็น Network and Sharing Center คลิกเข้าไปค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ คุณดูตรงเนี้ย Connection ตรงเนี้ยค่ะ คุณ
หากดูแล้วคิดว่ามีประโยชน์และอยากติดตามคลิปวิดีโอทุกสัปดาห์ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกริ่ง เพื่อรับสัญญาณเตือนเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่จากผิงนะคะ
เลือกตัวนี้เลยนะคะของคุณจะเป็นหกเป็นหนึ่งไม่เป็นเลขอะไรก็ช่างมันนะคลิกตามผิงพอ เมื่อคลิกเข้าไปแล้ว คุณไปดูตรง detail คุณคลิกตรง detail นะคะ แล้วคุณดูนะคะ Physical นะคะ Physical เนี่ย อ่านผิดขออภัย address เนี่ย ตัวนี้นี่แหละค่ะ เราจะต้องเปลี่ยน เพื่อที่จะ เอ่อ เราจะได้ใช้ เรียกได้ว่าของฟรีไปตลอดชีวิตไง อ่า เราจะต้องเปลี่ยนตัวนี้นะคะ ก็คุณจำไว้นะ ตอนแรกมันเป็น แปดศูนย์ เห็นไหมเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน วิธีการเปลี่ยนกาออกก่อนนะคะ วิธีการเปลี่ยนเนี่ย คุณไปเลือกตรงนี้นะคะ property คลิกเข้าไปปุ๊บนะคะ คุณไปเลือก config ตัวนี้ แล้วก็เลือก advanced เมื่อเลือก advanced คุณหาคำว่า network address นี่ advanced เอ่อ network address จากนั้นคุณเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยค่ะ ของผิงเนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรเดียวศูนย์อย่างนี้แล้วกัน หรือคุณจะ A A B B C C อะไรก็แล้วแต่ก็ได้นะ ของผิงก็จะเปลี่ยนประมาณเนี้ย แปด อ่ะ แปดแล้วกันประมาณนี้ หรือคุณจะเอายังไงอะ แล้วแต่เปลี่ยนได้หมดนะ A A B B C C อะไรแล้วแต่ได้หมดเลยนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะ กดโอเคได้เลย อันนี้คือการเปลี่ยน ก็รอมันรันสักครู่หนึ่ง อันนี้คือการเปลี่ยนนะ รอแป๊บหนึ่ง อ่า มันจะทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อย แล้วคุณลองคลิกเข้าไปดู แล้วคลิกเข้าไปใหม่ เนี่ยค่ะ เปลี่ยนไหม อ่า นี่เลย เห็นไหมคะ เปลี่ยนไหม นี่แหละ เมื่อเปลี่ยนปุ๊บนะคะ วิธีการใช้เนี่ย คุณผิงแนะนำว่าให้คุณ restart เครื่องสักหนึ่งรอบก่อนนะคะ เมื่อ restart เครื่องเนี่ย คุณไปดาวน์โหลดไฟล์ teamviewer ใหม่มาก่อนได้เลยนะคะ ก็คือ เอ่อ teamview teamviewer 13 ตัวนี้เลยนะคะ นี่นะคะ คุณก็ไปดาวน์โหลดโปรแกรมมาใช้ได้เลย ดาวน์โหลด อ่า นี่นี่นี่ สิบสาม คลิกดาวน์โหลด เพิ่มสำเนา ผิงจะเอาไว้ที่เดสก์ท็อป สอง แล้วกัน save และดาวน์โหลด อ่า เมื่อดาวน์โหลดปุ๊บใช่ไหมคะ ดาวน์โหลดปุ๊บใช่ไหม เดี๋ยวผิงจะเอาลิงก์ teamviewer เนี่ยเอาไว้ใต้วิดีโอนี้นะ คุณจะได้สะดวกไง คุณก็คลิกเอาแล้วกันนะ จะได้ง่าย เมื่อเอามาแล้วเนี่ย วิธีการใช้เนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องติดตั้งลงไปในเครื่องอีกนะคะ เออ มันจะได้แบบ teamviewer มันจะได้แบบไม่ต้องมาจำ address เราไม่ต้องไปเปลี่ยน address Mac address บ่อยไง เออ คุณจะได้ใช้แบบไปแบบตลอดชีวิตเหมือนกับผิงนะคะ ยังไง ก็วิธีการใช้นะคะ คุณดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่โปรแกรม teamviewer นะคะ จากนั้นเนี่ย คุณเห็นไหมมันจะมีคำว่า run only คุณเลือกคำว่า run only จากนั้นตรงนี้เป็น personal ตัวนี้ค่ะ อ่า จากนั้นก็กดนี่เลย ยอมรับ กดเลยค่ะ จากนั้นเนี่ย โปรแกรมมันจะรันและเราก็ใช้งานได้เป็นปกติ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องฝังเจ้าโปรแกรมตัวเนี้ยเข้าไปในเครื่อง เพราะยังไงก็ตามถ้าคุณฝังเข้าไปในเครื่อง ผ่านไปสามเดือน ผ่านไปไม่กี่เดือน มันจะขึ้นเตือนให้คุณซื้อโปรแกรมอีก ถ้าคุณไม่อยากที่จะต้องมานั่งเปลี่ยน address อะไรบ่อย ผิงแนะนำให้ใช้วิธีเดียวกับผิงเลย นี่นะคะ มันจะขึ้นประมาณนี้แหละ แต่จริงๆแล้วมันผิงยังไม่ได้รีสตาร์ทเครื่อง ถ้ารีสตาร์ทเครื่องเนี่ยมันจะขึ้นปกติเลยนี่นะคะ ซึ่งผิงลองใช้และพิสูจน์มาแล้ว ก็หวังว่านะคะ นี่แหละ อันนี้คือใช้ได้เลยนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบลงไปไว้ในเครื่องเลยนะ เออ อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกัน ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้คือใช้ได้ตลอดชีวิตนะ ท้าพิสูจน์ได้เลย โอเค ถ้าสำหรับท่านใดนะคะ ที่ดูคลิปแล้ว เอ๊ะ ทำตามและยังมีข้อสงสัย ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ผ่านทางช่องแชทด้านล่างของวิดีโอนี้นะคะ หรือทักเข้ามาทาง Facebook หรือ ไลน์ ก็ได้เช่นเดียวกัน โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะทำตามกันได้ละกัน ทำทุกงานให้สนุกและคุณจะไม่หยุดพัฒนา เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ